สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอชมไข่อ้อนั่น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงออกมาแล้ว รัตนาพร ใส่เสื้อสีม่วงรัตนาพรแบบ ดูไข่อ้อจบแล้วค่ะ ดูไข่อ้อจบแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูรอบต่อไป วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เป็นวันทำงานนะคะทุกคน เป็นวันทำงานคนบ่หลายปานใดค่ะพี่น้อง โอ้ สงสัยอันนั้นก็สิมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งคือกันละวะ คายอ้อนะคะ รอบต่อไปคือรอบ คายอ้อ สิบหกจุดสามศูนย์ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็สิเข้าไปเบิ่งเป็นรอบที่สามคือกันค่ะ ทุกคนว่าเราก็ ไปซื้อตั๋วค่ะ ไปซื้อตั๋วกัน เบิ่งคายอ้อค่ะ รอบสาม สวัสดีค่ะ วันนี้เยอะไหม คนเยอะไหม บางๆหน่อย <laughs> ไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม กดให้พี่หน่อย พี่จะดูรอบที่สามแล้ว <laughs> คายอ้อ โอเค ดูคายอ้อ รอบสามค่ะ พี่ชอบเลขสิบห้า จ้ะ โอเค ถือไว้ให้พี่เด็ก รอบสามแล้ว จ้ะ พรุ่งนี้จะได้ไม่ไม่ต้องมา พรุ่งนี้จะทำสวน <laughs> สแกนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค นี่นะ
สวัสดีค่ะวันนี้ท่านผู้อยู่กับเราทุกท่านวันนี้สาขาจะเป็นเรื่องการโปรโมชั่นพิเศษแผนกอาหารของทานไก่ย่างสดสุดไข่ดาวหอมรสชุบชันเป็นต้นในโลกราคาพิเศษตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทและไก่ย่างสุดชีวิตไก่นุ่มเนื้อฉ่ำสไตล์ไทยราคาพิเศษตัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทหากลูกค้าท่านสนใจ
โอเคค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ ไปหามน้องเขากัน เขาก็รอเหมือนกันปะ สวัสดีจ้า อันมามาเบิ่งหนังบ่จ้า นั่น <laughs> มาดูอะไรเอ่ย
มาดูหนังคาย
มาดูหนังคายอ้อ เห็นไหมใส่เสื้อเหมือนกันแน่ <laughs> เอ้ยกอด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 เอ้ยชอบใครเอ่ยลูก เอฟ ซี ใคร
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะกับบอสโจ
เออเอ เออบอสโจกับน้องอุ๋งอิง โอเค ดูให้สนุกนะคะ อันลูกสาวติ
จ้าลูกสาวจ้า
เออแล้วแล้วมักอุ๋งอิงกับบอสโจจ้ะ
แฟนคลับประจำ
แฟนคลับอุ๋งอิง <laughs> แฟนคลับอุ๋งอิงนะ ใส่เสื้อรัตนาพรแบรนด์
ใส่เสื้อลายเส้นลายเส้น
ได้ลายเซ็นพร้อมแม่นบ่ลูก
ลายเส้น
ดีใจไหมลูก ดีใจ โอเค
เล่นที่วัดองค์ก
อ๋อ ได้ได้ได้ตอนวัดอุ่มกง โอ้ค่ะค่ะ อันนี้เบิ่งรอบที่สามแล้วค่ะ
รอบที่สาม
<laughs>
ดีว่า
บ่บอกให้ไปเบิ่งเอง <laughs> เนาะแม่เนาะ ต้องเข้าไปดูเองจะได้ลุ้น จะได้ลุ้น เออ อันนี้รอบที่สามเพราะเราเป็น เอฟ ซี บอสโจ เป็น เอฟ ซี อันน้องอุ๋งอิง อืม สนับสนุนองค์กร เป็นยูทูบเบอร์ด้วย อันช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อนำให้เด้เบิ่งเบิ่งให้เด้แม่ใหญ่ใหม่ ลองกดเข้าไปดูค่ะ อีได้เบิ่งเจ้าของมืออื่นพุ่นเด้อมือมืออื่นสิอัพลง เอ้ยเพิ่นดีใจเพิ่นเห็นใส่เสื้อเดี๋ยวเนาะเห็นใส่เสื้อนี่เพิ่นดีใจ ชอบพี่อุงอิงตรงไหนเอ่ย เห็นบ่เห็นบ่
ไม่ใหญ่ไม่ได้
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อันไอไอส้มบ้านส้มบ้านส้ม YouTube YouTube <laughs> บ้านอยู่ไหนแม่
อยู่ท่าพล
อ๋อบ้านท่าโพนโอ้ค่ะค่ะ
ยูทูบประเทศ
ยูยูทูบบ้านส้ม อืม
ยูทูบเนาะ
ได้บ่
ช้าชื่ออะไรอ่ะ
แม่ใหญ่คำว่าแม่ใหญ่แล้วก็ใหม่อาจจะเป็นชุดพยาบาลหรอกลูก
ไม่ใหม่
ชุดเอ่อแม่ใหญ่ใหม่ พิมพ์พิมพ์มาแม่ใหญ่โอ้เก่งเด้น่ะเพิ่นน่ะ อืม ชอบพี่อุ๋งอิง อันฟังหรือยังเพชรชาวดินลูก
ร้องเพลงตาม
ร้องเพลงตาม <laughs> ม่วนเนาะเออม่วน เห็นไหม อืม ค่ะ
ไม่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องต้องต้องดูใครอ้อ <laughs> วันนี้มันวันธรรมดาเนาะคนก็เลยไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ตั้งเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อู้ยเยอะมากเลยคน
คนเยอะแบบ
เยอะ เสาร์อาทิตย์เยอะมากนะคะ นี่แหละ อันพอค่ะ
นะ เล่นโยน
วังโบสถ์ค่ะ วังโบสถ์ลูก วังโบสถ์ที่ ที่ ที่หนองไผ่ค่ะลูก จ้ะ อันบ้านกำนันจ้ะ บ้านกำนันที่วังโบสถ์ที่เพื่อนมีลานอันขายอะไร พวกพืชอะไรนั่นน่ะ ขายรับรับซื้อพืชไร่อะไรนะ เพิ่นเพิ่นอยากจ้างสองงานต่อปีเลยเด้ อืม
เรามา
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเห็นเจ้าของเด้อ แน่อยู่ในช่องแม่นี่แหละลูก โอเคหนูหนูชื่ออะไรคะ
เล่น
จ้ะ
เล่นเฟซ
รู้จักพ่อการชัยไหม รู้จักได้ดูอยู่ใช่ไหม เป็นแสดงว่าเป็น เอฟ ซี พ่อกานต์ชัย เออ นั่นล่ะ
เล่นตอนนี้เล่นเฟซอยู่
อ๋อ เจ้าเล่นเฟซได้บ่
ยังไม่ได้ยังมันยังไม่ได้ตั้งค่าเลย
อืมเฮ็ด ขยันไปค่อยเฮ็ดบ่เป็นค่อยบ่บ่เล่น
เลย
ค่อยเฮ็ดอันเดียว ค่อยเฮ็ดบานส้มอันเดียว
อันนี้มันง่ายๆเล่นมานานหรือยัง
บานฟ้า อุ๊ยก็ตอนที่เขาอบรมนะ
ได้เป็นปีหรือยัง
ตอนที่เขาอบรมยัง ตอนที่เขาอบรมไอ้อะไร เจ วัน เจ โอ ทู เห็นไหม เจ้าเป็น เอฟ ซี อันพ่อใหญ่อันบอสโจบ่
เออ
เออ เป็น นั่นแหละ ที่เขาอบรมที่ขอนแก่นน่ะ
โอ้ยพิมไม่เป็นหรอกพิมไม่ได้ไปขนาดนั้นลูก
ได้ไปบอก
อืม
แค่ดูเฉย
ค่อยไปอบรมนำเพิ่น เอออบรมนำเพิ่น เพิ่นก็สอนนี่ล่ะเฮ็ด
ตอนไหน
เฮ็ดช่อง YouTube นี่แหละ
ตอน
เออ ดูคลิปตลอดใช่ไหม ฝากดูคลิปแม่มึงเด้อ ต่อไปอาจารย์จ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆจ้ะ น้อย สาวน้อยมัก มักผู้ใด ทุกคนเลย อู้ เอฟ ซี ตัวยงตัวนี่ <laughs> แม่ แม่สุภาพก็ได้ดูใช่ไหม อ่ะมีช่องใครอีก
บอก
ช่องใครอีก
ดูหมดนะ
ดูหมดเลยใช่ไหม
เป็นเฟซอยู่
เออ
จำไม่ได้
ช่องพ่อแม่อุ๋งอิง เออ อันช่องเสียนนท์ แม่บี โอ้ย เอฟ ซี อีหลีตัวนี่ พ่อโจ
เอฟซี
เออ
ตัวจ
ฮะ
ตัวยง
บอสโจ เอฟ ซี ตัวยง เอออ่ะ
อ่าลายเซ็น
อ่ะขอบขอบคุณหลายๆ
ลบลบลบ
ใส่ลายเซ็นลายเซ็นอีหลาอุ๋งอิง
ลายเซ็น
สักแล้วลบบ่
มาเราก็มาขาวๆเออนะนะ
อ๋อ สีขาว อ๋อ นี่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  โอ้ย เพิ่นปลื้มใจอันอุ๋งอิงได้ลายเซ็น สุดยอด สุดยอด เอ
ตามตล้อด
ย ติดตามตลอด โอเคค่ะ
ติดตามตลอดว่าได้บอสโจไปไหน
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บอสโจไปตรงไหนติดตามตลอด
จ้า